ฮึ จ้า
ยะ ระวังข้างหลังนะ
อ๋อ ฮึ อ๋อนี่มันกลลวง ไม่นะ
ยะ ระวังด้วย
<laughs> เป็นห่วงฉันด้วยเหรอฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ใช่สักหน่อย
จ้า
เลิกเล่นสักทีเถอะ
เฮ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เริ่มแล้วนะ
ฉันเองก็จะเอาจริงเช่นกัน จ้า
อ๋อ เฮีย จ้า เฮีย จ้า อ๋อเฮีย
จ้า หายไปอีกแล้ว
ฉันอยู่ทางนี้ จ้า
โล ย่า ย่า
อ๋อ เฮ้ยแค่นั้นนะอย่าเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
อ่ะยังหรอกนะ ย่า
นี่ก็ยังใช้ไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะ หายไปอีกแล้ว ไม่
เอาละฉันชนะแล้ว อ๋อ
ฉันยังไม่ยอมแพ้
ยูจิพอแค่นี้เถอะนะ
ไม่ ย่า
นี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลย เธอในตอนนี้นะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
เลิกพูดสักทีเถอะย่า
อ๋อ มันอันตรายนะเนี่ย ไม่เอานะเจ้า
อ่ะขวดนั่น กำแพง อ่ะ
นี่ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ ฉันว่าเรา
ไม่
เอางี้ ถ้าเธอสามารถโจมตีฉันได้ครั้งหนึ่ง ฉันจะเป็นฝ่ายยอมแพ้
น้อย ว่าไงนะ
เอาจริงๆฉันน่ะทำร้ายเธอไม่ลงหรอกนะ และก็อีกอย่าง เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันในตอนนี้
เขาแข็งแกร่งมาก ตั้งแต่ตอนแรกที่ฉันเจอ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังตามหลังเขามาตลอด นี่คือร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันในตอนนี้ ได้โปรดชี้นำด้วย
ได้สิ มาเริ่มกันเลย จ้า
นั่นคือการโจมตีครั้งสุดท้ายของฉัน ด้วยพลังทั้งหมด ร่างกายของเรารับร่างนี้ไม่ไหวจริงๆ ด้วย
อ๋อ นี่ ทีหลังนะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนสิ
ทำไมช่องว่างระหว่างเราถึงได้ห่างกันขนาดนี้
อ๋อ จ้า นี่ ดูนั่นสิ
สวยจังเลย
อ๋อ จูจี นี่ จูจี
<laughs> ตัดสินแล้วสินะ เฮ้ย จริงๆแล้วเธอคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก เพียงแค่ไม่อยากเป็นภาระให้กับคนอื่น เธอจึงอยากพิสูจน์ตัวเองก็เท่านั้น
จูจี ฉันจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิต
<laughs> ฉันหมอคิดคิดดูแล้ว ฉันคงปล่อยให้เด็กไปเมืองคุนหลุนไม่ได้ เพราะเมืองนั้นมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน อ๋อ จ้าเอ๋
อ๋อ นั่นมัน ขอทานผู้อย่างรู้ สิบหกทิศที่สมบูรณ์แบบ การทำนายของเขาที่มีความแม่นยำสูง
<laughs> ข้าชนะท่านอีกแล้วนะจักรพรรดิ
ขนาดจักรพรรดิผู้รอบรู้ก็ยังแพ้ให้การเดินหมากแก่เขา